สำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮา อ่ะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองทับห้าทับหกเจ็ดเนาะ เงียบหายไปเลย เอฟ ซี เฮา สองตัวบน วันนี้นะครับสองตัวบน นะเด่นไปที่ สองตัวบนเด่นไปที่ศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์แปดสามวันนี้ผมชอบ เลขแปดเลขสามนะครับ แปดกับสามวันนี้นะครับพี่น้อง นะ ผมจะจับคู่ให้เลยนะครับ นะ เอาเป็นว่าผมจะจับคู่ให้เลย สองตัวบนลาวพัฒนาวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองทับห้าทับหกเจ็ดสองตัวบนเด่นไปที่ เลขแปดเลขสามนะครับพี่น้อง อ่ะผมจะจับให้ นะครับ วันนี้ จับคู่ให้เลยนะครับ เพื่อไม่เสียเวลา นะ อ่ะงวดนี้ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่อีกแล้วนะถ้าเข้างวดนี้ผมจะมาคำนวณให้ นะ ผมจะมาแจ้งสูตร นะครับ ผมจะมาแจ้งสูตรให้เลย อ่ะ เอาเป็นว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับสูตรมีเข้ามีหลุดนะ สูตรระยะสั้น สองชุดเอ้ยสองงวดสามงวด นะก็มี นะ แต่นี่ไม่เข้ามาก็สองงวดสามงวดแล้วสองงวดแล้วเอาสองตัววนวันนี้นะครับพี่น้อง ลองดู สามสาม สามห้า แปดห้า แปดสามนะครับ แล้วก็ สามหก สามหก หนึ่งหก หนึ่งห้า แปดหก นะครับ มีแปดชุดนะครับวันนี้นะ มีแปดชุดเท่านั้นเองนะครับ นะ สองตัวบนเด่นไปที่แปดเอ้ยศูนย์ แปด สามแต่ที่แน่ๆเลขแปดเลขศูนย์เลขสามนะครับวันนี้ นะ ลาวพัฒนานะครับลองดู อ่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง ตามสูตรนะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดลองดู ที่ผมชอบวันนี้เลขแปดเลขสามนะ มีสามสาม สามห้า ทั้งหมดทั้งมวลมีหกชุดนะที่เน้นๆนะ เลขวิ่งวันนี้วิ่งไปที่เลขแปดนะครับ วิ่งเลขแปดเลยนะครับพี่น้อง วิ่งไปที่เลขแปดตัวเดียวนะครับพี่น้องเอ่ย นะ วันนี้นะครับ วิ่งไปที่เลขแปดตัวเดียวเท่านั้น นะครับ วิ่งไปที่เลขแปดนะครับ ลาวพัฒนาสอง สองทับห้าทับหกเจ็ด สองตัวบนเด่นไปที่ศูนย์ แปด สาม นะครับ ลองดูครับ สามสาม สามห้า แปดห้า แปดสาม แปดหก หนึ่งห้า หนึ่งหก สามหก แปดชุดนะครับ แปดชุดเท่านั้นเองนะครับเด่นไปที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับ เด่นไปที่เลขแปดนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับ อ่ะ แค่นี้นะครับขอบคุณครับ